ตายน้อยหรรษาตอนที่2
มาแล้วครับ สวัสดีนะเราเองตายเขียวน่ารัก
น่ารักพาตัวมึงไปขายนะสิ <laughs> มึงมาทำงานเลยมา
อะไรอ่ะ อาหารหน่อย
มึงจะเห็นแต่แดดมึงเอาตุ๊กตายางไปเลี้ยงเลยไป
วับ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  ออกกำลังกาย วับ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 เลี้ยงดิวโดยักษ์เสร็จแล้วครับ
ดิวโดพ่อกับเด็กรู้เยอะเอานี่ไปเลี้ยงเลยไป เลี้ยงได้เปล่า
นี่จู จิ๋มจิ๋มจูจิ๋มจูจิ๋มจิ๋มจู
โอ้มึงเห็นไก่เป็นสุขุนไงเนี่ยไอ้สัตว์ สวัสดีนะเราเอง พ่อมึง
มึงไม่ใช่พ่อกูพ่อกูเดินพารากอนอยู่ ใส่ดีแม่งเลย
ใส่ผิดมึงโดน
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้หน้าสะบัดโอ้โอ้โอ้
พ่อ นี่มึงเอาไปค่าขนม
โอ้หลบหน่อยหลบหลบโอ้
ระวังมึงจะขี้ไม่สะดวกเพราะมันมีตัวเหี้ยใส่เสื้อสีขาวๆลงไปอยู่ในนั้น
บ๊ายบาย